สวัสดีครับ พบกับ EagleTalk นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาทำวิดีโอเท่าไหร่นะครับ ก็เลยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมได้ไปเที่ยวที่นครวัดมานะครับ ก็ถ่ายภาพมาเยอะแยะเลยครับ แล้วก็ได้โพสต์รูปลงไปใน Facebook อะนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ แต่งว่าเรามีวิธีในการจัดการกับ raw file ที่เราถ่ายมายังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปที่ผมได้โพสต์ลงไปใน Facebook นะครับ ผมโพสต์ไปสองรูปนะครับ ใกล้ๆเคียงกัน ก็คือจริงๆแล้วมันคือรูปเดียวกันนะครับ ช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ต่างกันที่ว่าผมปรับเป็นสองโทนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนให้ปรับโทนอันซ้ายมืออันนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ออกอมม่วงๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ อันนี้คือปลายทางนะครับ ผมจะทำทำการเอ่อ create virtual copy นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ copy raw ขึ้นมานะครับ จะแค่สร้างเหมือนเป็นตัวเอ่อเป็น thumbnail จำลองขึ้นมาเฉยๆนะครับโอเคครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการ reset ภาพเนี่ยนะครับ ดูนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับนะครับ อันนี้ครับคือไฟล์ที่ผมถ่ายมาจริงๆนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็คือว่าตอนที่ถ่ายเนี่ย ดูจาก histogram นะครับ ผมก็พยายามที่จะเก็บ detail ในช่วง shadow ตรงเนี้ยไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายพอดีเกินไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้ detail กลับมานะครับ ก็เลยต้องชดเชยบวกไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้ตรงบริเวณตรงนี้นิดหน่อยนะครับโอเคครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆลอง crop ดูก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะเราอยากจะนำเสนอภาพนี้แบบไหนนะครับ อันนี้ผมคิดไว้แล้ว คิดว่าจากตอนถ่ายแล้วว่าจะเอาภาพให้มันออกมาแบบเหมือนยาวๆนิดนึงนะครับ เหมือนเป็นแบบพาโนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณอย่างเงี้ยนะครับผม crop ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะลงมาปรับตรง lens correction ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเลนส์ที่ผมใช้เนี่ยค่อนข้างมีความบิดเบือนของภาพเยอะนะครับ ก็ติ๊กถูกสองอันนี้ไว้นะครับ อันบนก็จะเป็นความบิดเบือนของภาพ อันล่างก็จะเป็นเขาเรียกว่า ซี เอ นะครับ chromatic aberration ก็คือเหมือนเป็นขอบม่วงนะครับ จะเกิดขึ้นบริเวณที่มี contrast จัดๆนะครับ ระหว่างสว่างกับมืดนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะมาที่ lens calibration ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นภาพ view to touch เพราะฉะนั้นผมต้องการให้มีความจัดจ้านของภาพของอิ่มตัวของสีเยอะนะครับ ผมจะลองนะครับ ปรับเป็น landscape ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีเริ่มเห็นเห็นลางๆขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมปรับพื้นฐานของไฟล์ raw เรียบร้อยแล้ว คราวนี้จะมาทำการดูว่าไฟล์ของผมที่ถ่ายมาเนี่ยจากกล้องตัวนี้มีความยืดหยุ่นสูงแค่ไหนนะครับ วิธีนะครับเพื่อนๆลองเล่นดูก่อน ก็ลองดูว่า เอ๊ะ ไฮไลท์เนี่ย ถ้าผมดึง exposure ลงมาสักแบบ สามสี่ stop เงี้ย โอเค ยังมี detail อยู่ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยผมรู้ว่าผมมี detail ครบเห็นไหมครับ บริเวณฟ้า แต่ว่าตรงพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยจะได้มาไม่ครบนะครับ เพราะว่าค่าของแสงเนี่ยมันต่างเยอะเกินไปนี่เราก็ต้องยอมยอมเสียมันไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มาครบ จากนั้นผมจะลองดู Shadow นะครับ เห็นไหมฮะ ผมเปิด Shadow เฮ้ย Shadow ผมก็ได้มาครบ เห็นไหมครับ ลองซูมเข้าไปดูนะครับ ก็มี noise มี noise บ้างนะครับ ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เบลอจนหน้าน่าเกลียดนะครับ เพราะว่าเป็นธรรมดาแล้วครับในโซน shadow นะครับ ต้องไงก็ต้องมี noise ติดมา นี่ผมถ่ายที่ ไอ เอส โอ ห้าสิบ นะครับ นะครับลองดูนะโอเค ปิดกลับไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่ม ผมรู้แล้วว่าผมมี อะไร มีความยืดหยุ่นของไฟล์มากแค่ไหน ที่ผมจะสามารถมาแต่งได้ถูกไหมครับ คราวนี้ผมจะลองเริ่มจากท้องฟ้าก่อนนะครับ จะดึงไฮไลท์ลงมา ลองดูเห็นไหมครับ เริ่มได้ detail กลับมาแล้วเห็นไหมครับ อาจจะเอาไว้ลงมาอีกนิดนึง คืนไฮไลท์ไปหน่อยนึงเห็นไหมครับ นะครับ เสร็จแล้วก็จะลองปรับความอิ่มตัว เออปรับ white balance โทษทีครับ ผิดครับ ให้มันอุ่นๆสักนิดนึง เหมือนตอนพระอาทิตย์ขึ้นสักประมาณ หกพันสองร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ผมจะใส่ graduate filter นะครับ ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เหมือนฟิลเตอร์ครึ่งซีกนะครับ พอดีผมไม่มีฟิลเตอร์ครึ่งซีกที่เป็นแผ่นๆนะครับ ผมก็เลยว่าจะมาทำในคอมทีหลังนะครับ ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดเลยครับ ครับลากลงมาประมาณประมาณนี้ก็ได้ครับนะ แล้วก็ดึงลงมานะครับ ปิด shadow ไปก่อนนะครับ ลองดึง exposure ลงมาสัก stop สอง stop นะครับ สมมุตินะ นะครับ เห็นไหมครับ ฟ้ามาอะไรไหมครับ ลากลงมานะครับ ประมาณกลางตรงนี้ ครับไฮไลท์ลงมาหน่อยนึง เห็นไหมครับ ในภาพต้นทางที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเนี่ย จะค่อนข้างม่วงๆนิดนึงถูกไหมครับ มันเกิดจากการที่ผมเนี่ยย้อมสีมันเข้าไปนะครับ ผม select สีม่วงๆบริเวณนี้ประมาณนี้เห็นไหม มา ลองดูครับ แล้วแต่ชอบครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบล้วนๆเลยครับ นี่นะครับถ้าเกิดรูปที่เป็นสีเหลืองๆ ผมก็ย้อมเป็นสีเหลืองตัวนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วผมจะทำการเพิ่ม clarity ไปหน่อยนึงให้มันดูเหมือนมี depth ขึ้นมาหน่อยนะครับ ใส่นี้เข้าไปนิดนึงนะครับ ปรับม่วงหน่อย เห็นไหมครับ นะครับ ฟ้าเนี่ยได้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 ฟ้ามาแล้วเห็นไหมครับ นะครับ ก็อาจจะเพิ่ม shadow ขึ้นมาหน่อยบริเวณส่วนที่มืดๆตรงนี้จะได้ไม่ไม่มืดตามไปนะครับ นะครับ ตรงนี้ผมได้ฟ้าแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองมาดูว่า เอ้ยตรงตรงปลางตรงนี้นะครับ ผมทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ผมจะลองเปิด shadow ขึ้นมา เห็นไหมครับ จะได้ shadow มาประมาณนี้นะครับ ครับแล้วภาพผมว่าภาพมันอาจจะดูแบบ แบนๆไปนิดนึงอ่ะ อาจจะใส่ contrast ไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมจะมาที่ส่วนของ present ตัวนี้นะครับ จะเป็นการปรับ clarity vibrance แล้วก็ saturation นะครับ เริ่มจาก clarity ก่อน clarity ก็คืออะไรก็คือ mid tone contrast นะครับ คือ contrast ในช่วง mid tone นะครับ อันนี้ผมจะลองดึงเข้าไปนะครับ นะครับ นะเห็นไหมภาพดูแบบมีมิติขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็อาจจะใส่ vibrance ไปหน่อยนึง vibrance ก็คือความสดของสีที่อยู่บริเวณกลางๆนะครับไม่ไม่ใช่สีที่เป็น สีผิวอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ค่อยไปทำอะไรกับพวกที่เป็นสีผิวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีสีผิวไหมครับเพราะฉะนั้น เราใส่ได้ทั้ง saturation ทั้ง vibrance เลยครับ นะครับ นะเห็นไหมครับภาพมันเยอะไปครับเอาพอดีพอดีงามดีกว่าผมว่า นะครับประมาณนี้ นะ นะครับคือสีที่สดอยู่แล้วเนี่ยถ้าเอาใส่ saturation เข้าไปมันจะยิ่งสดแต่ว่าสีที่มันไม่ค่อยสดเนี่ย มันจะต้องใช้ vibrance ในการปรับนะครับลองดูจากตรงนี้นะครับ นะครับว่ามันจะทำกับอะไรที่ไม่ค่อยสดมากนะครับช่วงตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น saturation ดูนะครับ อย่างตรงบริเวณตรงนี้มันจะสดมากเห็นไหมครับถ้าผมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะปี๊ดเข้าไปเยอะเห็นไหมครับมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยไฟล์มันจะช้ำนะครับ ผมว่าเราเอาพอแบบพอประมาณพองามดีกว่าครับนะครับอันเนี้ยก็ใครจะจบตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมว่ามันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้อีก ผมจะลองมาที่เอ่อ camera calibration ตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราปรับ landscape ไปแล้วคราวนี้มันจะมีสีหลักๆนะครับก็คือ R G B นะครับ red green blue นะครับก็คือ เอ่อ profile สีเอ่อเขาเรียกว่า color space ของการถ่ายภาพของกล้องดิจิตอลปัจจุบันนะครับคราวนี้ผมจะลองปรับตัวความสดอิ่มตัวนะครับของสีน้ำเงินดูนะครับ เห็นไหมครับ ว่าภาพโดยรวมเนี่ย นะครับ มันจะอิ่มตัวขึ้นมันจะสดขึ้นเห็นไหมครับนะ เสร็จแล้วผมจะลองผมว่าตรงนี้มันจะจัดไปหน่อยนึงผมอาจจะดึงลงมาหน่อยปึ๊บ นะครับ คราวนี้เนี่ยผมได้ฟ้าผมได้ปรางแต่ว่าตรงเนี้ย มันยังดูแบบแข็งๆนะครับเพราะว่ามันมีพวกบัวเยอะนะครับ เออที่นครวัดนะครับจะถ่ายได้สองฝั่งก็คือฝั่งที่ผมถ่ายตรงนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าพอดีตอนที่ผมไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาตั้งนั่งร้านเขาซ่อมปราสาทอยู่นะครับถ้าไปถ่ายฝั่งนั้นก็จะได้นั่งร้านมาเต็มๆนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะถ่ายฝั่งนี้แทนแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ย น้ำจะสวยนะครับแต่ฝั่งนี้น้ำจะเป็นอย่างเงี้ยครับขุ่นๆมีแบบ บัวเยอะนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเมื่อเราตัดสินใจถ่ายมาแล้วเราก็สามารถซ่อมแซมได้ครับผมจะเลือก radial filter ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับมาตรงนี้ผมจะกด command ค้างไว้นะครับแล้วผมก็จะลาก เพราะเวลากด command เนี่ยมันจะไปพร้อมกันเห็นไหมครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับเอาใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ลากมาลงบริเวณที่จะทำนะครับ นี่นึง นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะต้องกด invert mask นะครับเพราะว่าผมต้องการจะ take effect กับอะไรที่อยู่ภายในวงกลมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราไม่ invert มันจะทำอะไรกับที่อยู่ข้างนอกวงกลมเห็นไหมครับ มันต้อง invert นี้ก่อนนะครับ ผมจะทำการปิด shadow ไปก่อน ลด clarity ลงนะครับเพื่อไม่ให้ภาพมันดูแบบแข็งเห็นไหมครับมันก็จะฟุ้งขึ้น อาจจะลด contrast ลงหน่อยนึงนะครับนะฮะ เอาไอ้ตรงแสงตรงนี้ลงหน่อยนะครับ นะครับอาจจะ balance สีมันให้มันแบบ อุ่นขึ้นนิดนึง เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับอาจจะดึงสีดำลงมานี้ นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ลองสักครู่เห็นไหมครับแค่นี้เราก็ได้ภาพที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมโพสต์เข้าไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็คือเพื่อนๆต้องเข้าใจพื้นฐานของ raw file นะครับแล้วก็เข้าใจพวกพารามิเตอร์ต่างๆที่อยู่ใน Lightroom นะครับว่าอะไรสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับผมแนะนำให้เพื่อนลองเล่นกับไฟล์ raw ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็น non destructive ก็คือไม่ทำอะไรกับไฟล์ต้นฉบับเวลาเราปรับอะไรไปเนี่ยเราสามารถ reset ได้หมดนะครับก็ลองเล่นดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆไปถ่ายรูปที่ไหนมาแล้วก็ลองปรับแล้วก็แชร์ดูนะครับแล้วก็ แท็กมาให้ผมดูบ้างก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะแต่งรูปอื่นให้ดูนะครับคอยชมตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆสามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ที่เว็บไซต์ eagle cam photo art dot com และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel เพื่อรับชมวิดีโอ episode อื่นๆ พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมผ่านทาง Facebook Fanpage ของพวกเราได้เลยครับ